อยากทำโครงการจัดสรรมีที่ดินอยู่หรือไปดิวที่ดินมาเนี่ยแต่ติดภาระอยู่จะทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนมันจะมีสามกรณีสำคัญสำคัญเลยนะคะหนึ่งที่ดินติดภาระจำนองกับทางธนาคารอยู่สองที่ดินติดขายฝากอยู่กับสามที่ดินเนี่ยหลังโฉนดเขียนไว้ว่าห้ามโอนภายใต้ระยะเวลาเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะห้ามโอนภายใต้ระยะเวลาประมาณสักสิบปีไอ้แบบนี้ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยนะปล่อยทิ้งไปเลยค่ะเพราะยังไงก็เข้าจัดสรรไม่ได้ทีนี้มาดูกรณีที่สองที่ดินติดขายฝากหลังโฉนดมันจะเขียนเอาไว้เลยว่าที่ดินติดภาระขายฝากอยู่แล้วที่ดินติดภาระขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ของเราแล้วนะคะเราซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินไม่สามารถเอาเข้าจัดสรรได้ค่ะยกเว้นแต่ว่าให้คนที่มีกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นคนเอาเข้าจัดสรรถ้าในประเด็นของติดขายฝากเกือบจะไม่มีทางเอาเข้าจัดสรรได้เลยเหลือกรณีเดียวก็คือกรณีที่ที่ดินติดภาระจำนองกับทางธนาคารถ้าเป็นเคสนี้เข้าจัดสรรได้แบบสบายๆมีวิธีตรวจสอบที่ดินประเภทไหนที่คุณไปดิวเนี่ยแล้วดูหลังโฉนดดูว่าประเภทไหนที่คุณจะเอาไปเข้าจัดสรรได้จะได้ดิวกับเจ้าของที่ดินให้จบได้อย่างเรียบร้อยถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของอาจารย์แดงตามนี้เลยค่ะ